ลดโหดกับใครครับผมนะฮะมาแล้วครับผมที่นี่ที่เดียวนะ 7.7 ครับ รับรองว่าราคาพิเศษแน่นอนครับบวกลดให้เองครับ ร้าน HoukandBank มีอะไรบ้างครับ มาดูโปรโมชั่น 7.7 ครับผมนะ เลข 7 ต้องลงท้ายนะครับผมนะ ใครซื้อไปเฮงๆรวยๆครับผมนะ เลข 7 เนี่ยเป็นเลขมงคลนะผมนะ มารุ่นแรกเลยก็คือ iPad mini 6 นะครับ รุ่น Wi-Fi นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ 1777 บาทนะครับผมนะ ส่วนรุ่นใส่ซิมนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับผม 14,000นะครับ77 บาท ขอบอกกันเลยครับ ทุกเครื่องนะครับเป็นเครื่องใหม่เครื่องศูนย์นะครับผมประกันศูนย์1ปีนะ ยังไม่ activate นะครับผมนะ มา iPad Gen 10 นะครับผม 1377 บาทครับโคตรคุ้ม iPad Gen 11 ครับ หรือ A16 นั่นเองครับ ราคา 1777 บาทครับ Air 6 นะ 13 นิ้วนะครับ หน้าจอใหญ่มากครับ ใส่ซิมได้ครับ 21,077 บาท ไอชาร์จแท้ครับสำหรับคนประหยัดนะผมไม่ต้องไปซื้อแพงนะ แต่แท้แน่นอน100%ครับ นี่เลยครับ ดูราคาตรงนี้เลย ก่อนที่ไปดูรายการต่อไปครับ จะบอกว่าครับมีเคสเยอะมากครับผมเป็นเคสนะครับของแท้ iPhone ครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับลดมากกว่า 50%ครับดูช่องทางไหนครับ นี่เลยนี่เลย iPhone 13 นะครับ ของใหม่ 128 กิกครับ 15,077 บาท iPhone 15 นะครับ 128 กิก 19,977 บาท iPhone 15 Pro Demo ครับ 128 กิก 27,977 บาท iPhone 16 นะครับ 128 กิก 25,777 บาท iPhone 16 Pro ครับ 128 กิก 31,977 บาท 16 Pro Max ครับ 256 กิกครับ 39,377 บาท 16e ครับ 128 กิกครับ 21,777 บาท A53 5G ครับ เครื่อง demo ครับผมนะ 3,777 บาท vivo V5 Pro ครับผม 5,977 บาท ผมลดทั้งแผงนะผมนะ iMac M1 นะครับ CTO นะผมนะ แรม 16 ครับ AD 512 ครับ ราคาพิเศษเลยครับ 7.7 นะ 28,777 บาท ไม่น่าเชื่อครับผมนะว่า Air 2 นะผม 15 นิ้วนะผมจะลดได้ขนาดนี้นะ เหลือ 28,777 บาทนะผมนะ ช่องทางนี้เท่านั้นครับผมกดมาไม่ต้องรอแอดมินตอบครับ หรือ walk in เข้ามาก็ได้ครับผมนะ เฉพาะ 7.7 เท่านั้นนะครับผม ช้าอดหมดนะผมนะ หมดแน่นอนครับ ชอบไหมชอบกดใจกดติดตามไป